สวัสดีครับผมบอสแอบแทะนะครับ ก็วันนี้นะครับวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับ ก็หลังจากที่ ติดทำเรื่องของการกู้มานานมาก แล้วก็วันนั้นก็เคยมาถ่ายทำที่นี่ด้วยเนาะที่ธนาคารธอสนะครับ วันนี้เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ เอกสารตัวนี้ครับก็จะเอามายื่นกู้ธนาคารนะครับ เพื่อขอซื้อที่ดินพร้อม ปลูกสร้างบ้านนะครับ ไม่ใช่การซื้อ โครงการสำเร็จนะครับก็เป็นการซื้อที่ดินเปล่า แล้วก็สร้างบ้านบนที่ดินเปล่านั้นนะครับก็เอกสารก็เยอะประมาณนี้เลยนะครับด้วยความที่ผมเป็นฟรีแลนซ์นะครับทำงานอิสระด้วยก็เลยเอกสารเยอะหน่อยเนี่ยนะครับ เยอะมาก มีเรื่องของสลิปโอนเงินจากลูกค้านะครับ มีข้อความสนทนาด้วย มีข้อความสนทนาจากลูกค้าด้วยนะ มีรายรับรายจ่ายนะครับ แล้วก็ ใบส่งสินค้าใบส่งพัสดุจากไปรษณีย์นะครับ ให้ลูกค้า มีอะไรอีก ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็ต้องมีด้วย แล้วก็ นี่นะครับค่าน้ำค่าไฟ เพราะฉะนั้นก็ที่เหลือจะเป็นภาพถ่ายกิจการแล้วก็ statement นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณ เนี่ย2 รีมประมาณ 2-3 รีมได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปยื่นกู้ที่ธอส.ดูว่า จะผ่านจะยื่นได้ไหมแต่คิดว่ายื่นได้เพราะเอกสารนี่น่าจะครบแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องรออนุมัติอีก 2-3 สัปดาห์หรือเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูผลกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปที่ธอส.ก่อน แล้วก็วันคือ
ที่ก็นี้จะ
กสิกรครับและช่วยกันลุ้นนะครับว่าผมจะได้หรือไม่ได้
กร
ครับผมตอนนี้ก็เข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยนะครับ ไปยื่นกู้เรียบร้อยกับทางธอส.นะครับ ตอนนี้ก็ในกระดาษข้อมูลมาแผ่นหนึ่งนะครับ เอาไอ้ปึ้งเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เอาไปแลก กระดาษตัวนี้มา ก็2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ 11 โมงครึ่งละ2 ชั่วโมงที่เข้าไปคุยมาเนี่ยก็ได้ดูอะไรเยอะแยะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่น้องเจ้าหน้าที่ก็แนะนำอะไรค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับเราก็เลยก็น่าจะโอเคแหละ เดี๋ยว ก็มาลองดูอีกที่แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างมีความหวังพอสมควรนะครับ จากลพบุรีนะครับ มาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพื่อจะมายื่น อีกธนาคารหนึ่งนะครับ ก็คือนี่ธนาคารสีเขียว นะครับ กสิกรไทยนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้ก็ไปกสิกรที่ลพบุรีแล้ว แต่ลืมยื่นเพราะใจแบบว่า คือหมกมุ่นแต่ว่าจะต้องมายื่นที่ฟิวเจอร์ ก็เลยขับรถมานี่ก็สรุปตอนนี้มาถึงแล้วก็กำลังไปยื่นที่กสิกรอีกที่นึงนะครับนี่ครับอีกปึ้งหนึ่งเราจะเอาเอกสารปึ้งนี้นะครับ ไปแลกกับเอกสาร 2-3 แผ่นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวได้ผลยังไงจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม
นะครับ หลังจากก็เข้าไปคุยกับทางธนาคารสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เอกสารที่เหลือกลับมานี่ขนาดนี้เลย ก็คือไม่ได้ใช้อะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับ ใช้เอกสารน้อยมาก แล้วก็ ไม่แทบไม่ต้องเขียนอะไรเลย ไม่ได้เขียนอะไรเลยดีกว่า เซ็นอย่างเดียว เซ็นไม่กี่จุดเองเท่านั้นเองนะครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด15 นาทีครับ 15 นาทีในการพูดคุยแล้วก็ทำเอกสารแล้วก็ยื่นแล้วก็ออกมานะครับ 15 นาทีก็ส่งมาเรียบร้อยแล้ว ติดขัดนิดนึงเดี๋ยวกลับไปแก้ไขกันพรุ่งนี้แล้วก็พรุ่งนี้เอามาส่ง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการยื่นกู้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็รอฟังผลว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติได้ยอดเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ มีการเปลี่ยนแปลงจะมีการแจ้งผลมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม